ครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ มื้อนี้พาตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยเด้อพี่น้องเด้อ ฟันมาแล้วพี่น้องเด้อ ฟันมาแล้วหางเดียวเม็ดเดียว เอาผู้ใดตามต่อปู่ฤาษีอยู่ก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องหาฝาก FC ครับผมเนาะ ไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกัน เบิ่งคลิปให้จบเนาะพี่น้อง แล้วก็ตัวเลขที่ท่านเห็นเนาะ บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้มั่นใจหลายพี่น้อง ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
มัก มัก มัก
มัก
มาแล้ว
โอ้ ปู่อยากมาแล้วบาดนี้พี่น้อง
ปูเนาะ อันนี้ไว้ไกลๆ ก่อน ปู่สิเหยียบหนูหมอ เป็นไงปู่เจ้านี่ ใบงามงาม โอ้ ยำมาก็ปู่ว่าใจเย็นๆ มาสั่นมหาเฮง
ยำมาก่อน
คิดฮอดแต่หมากนี่น่ะ
โอ้ แฮงหายากเนาะปู่ เอาพรรษาปู่บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่
บ่หรอก มาอยู่นี่ก็มีหยังล่ะ ปู่
มีแต่คนมาหา พญานาค มีแต่คนมาหา
ปู่พญานาคมาก่อน ก็มาปู่เต่าผู้อยู่ข้างล่างมันก็ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเบิ่งมันก็เว้างบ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  อยู่ในนี่นะ เดี๋ยวนี้
ปู่เต่าเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภเด้อปู่
โอ้ เราว่าจะบอกอยู่ออกพรรษาว่างั้น
เอ้า
ออกพรรษาก่อน
วันออกพรรษาลาพระเจ้า
เข้าพรรษา
พระเจ้าสิบอก
ให้ปู่ฤาษีบอกก่อนว่า
กับเราจะไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคว่างั้น
โอ้
ออกพรรษา
คือบ่เริ่มเดินทางแต่ช่วงปีบ่เนาะไป ก็สิไปฮอดเนาะ
ปู่เต่าติ
เรามีเรือไปด้วย
โอ้ ครับผม
เพิ่นขี่เรือ
มีเรือไป
โอ้ มีทางของเพิ่นอยู่ โอ้ แต่ว่าก็เอา ออกพรรษาก็รอได้เนาะ แต่ว่าปู่ฤาษีอยู่นี่ มาจำพรรษาอยู่นี่
อยู่ตลอด
ครับผม ก็เลย
ไปบ่ได้ละ
โอ้
บ่ปริศนาได้ปู่บ่บางหนึ่งน่ะ หัวก็เป็นแปดพุ้นน่ะ เอาเป็นตัวแล้วเนาะปู่เนาะ หัวก็เป็นแปด
ให้ลูกให้หลานตี
มันสิได้สามตัวพุ้นนี่ปู่เมื่อกี้นี่
เนาะ
บัดสามก็เฮ็ดมือสามอยู่ปู่
ศูนย์ก็ว่าศูนย์อยู่เนาะ
ศูนย์
แต่ว่าหัวจะเป็นจะว่าเป็นแปดพุ้น ว่าแต่ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่ว่าหั่นเนาะ
ลูกก็ตียากนะปู่ เอาเป็นโตแล้วนะปู่เนาะ
จะมามื้อนี้จะมาขอยืนยันเนาะ อีกครั้ง เพราะว่าปู่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง 20 เนาะ
โอ้ 20
302 สำหรับพี่น้อง 302 เนาะ ที่ว่าเจดีย์ย่างวงกลมนะ
วงกลมเธอบอกแต่มันอยู่ข้างเทิงเนอะ
ฮะ
มันอยู่ข้างเทิงเนอะ
วงกลม
วงกลมเป็นครึ่ง
เอา ก็สิบ่ 302 นี่บ่ปู่ มันจังใด สิให้มาต่องวด บ่รู้ว่าสิอยู่บ่
อยู่ อยู่ มนต์มึงกึ่งนี่อยู่เลย
โอ้ มนต์มึงกึ่งนี่อยู่
อยู่คือเก่านั่นน่ะ อย่างที่บอกนะ
ครับ
อย่าปะมนต์มึงกึ่ง อย่าปะมนต์มึงกึ่ง มันบอก
ครับ
เออ กลมๆ นี่อย่าปะ
โอ้ อย่าปะอย่าถิ่ม
เที่ยวก่อนได้บอกนี่บ่
ครับผม
บอกบ่
บอกครับ
ยังบอก กลม
กลมๆ เนาะ
เออ
ก็อยู่อีหลีล่ะปู่ ก็มีอยู่
ได้บอกอยู่บ่ฮะ
มีครับ วงกลมน่ะ บ่อยู่แต่เศียรนั่นล่ะ
อยู่เศียรกับหัวก็อันเดียวกัน
โอ้ย มันก็ลูกหลานก็บ่ได้สลาดปานนั้นเนาะ
เศียรนี่พระก็ว่าเศียร หัวก็โยมเนาะ
หลานก็บ่ได้แล้ว
เอา ทีนี้มนต์มันกึ่งเอาข้างเทิงคือเก่าเนาะ
เออ มนต์น่ะ
อันที่หนึ่งนี่
อยู่เทิงๆ คือเก่า
อ๋อ อยู่ข้างบนคือเก่า
วันที่
ครับผม
หนีบ่ได้ หนีบ่ได้
โอ้
ต้องให้อยู่คือเก่า
เอายังมาใส่กับมนต์ลึงกึ่งล่ะปู่
เออ เอายังมาใส่ล่ะ
เอายังมาใส่กับมนต์ลึงกึ่งปู่นี่
ข้างล่างนี่อย่างนี้เนอะ
แบบไหนกับปู่
นี่ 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 อันเดียว
ข้างล่าง เอาไว้ทางใต้
นี่ใต้ อย่าบอกผู้ใด
อย่าบอกผู้ใดจังได๋ ปู่เพิ่นก็
บ่บอกก็จะได้เงินบ่ล่ะปู่
เอฟซีก็ติดตามอยู่แม่ปู่
นั่นแล้ว บ่บอก
ปู่ก็บ่รู้จักเนาะ เอฟซีเนี่ย เป็นหยังล่ะ
เพิ่นก็อยากมีโชค
ไก่ย่างเด้
ข้างล่างอ่ะ เป็นจังได๋ก็ปู่
ข้างล่าง
ยืนตรงจังซั่น
ยืนตรงเลย
เอาหยังมาใส่อีกบาดนี้ปู่ มันจังสิได้โชค
เอาหยังเด้
เอาหยังมาใส่
ต้องมีตัวประกบเด้ปู่ มีตัวเดียวบ่ได้เนาะ มีตัวเดียวบ่ได้ปู่
บ่ได้บ่นี่
บ่ได้ ต้องมีสอง คันว่าเบื้องล่างนะ เพราะเพิ่นออกสองตัว เพิ่นจังสิได้ทุนได้ฮ้อน ต้องมีสองตัวปู่ เพราะว่าคันมันตัวนี้ หรือว่าจังได หรือว่าเป็นปริศนาแบบใด
บ่เป็นปริศนาเลยนี่
คือตัวเลขอยู่ในอันปู่ถือหั่นบ่
นี่แหละ
เอ้า
นี่แหละจังได๋ปู่ มันเป็นตันโดได้ล่ะหั่น
ที่ปู่เห็นเป็นตัวเลขบ่ในนั้น
หืม
จับอันนั้นลูกหลานมันบ่เข้าใจนี่
บ่เข้าใจ คือว่าเป็นตีเป็นหนึ่งทีนี้ เป็นแท่งหนึ่งทีนี้เดี๋ยวนี้
เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้วนะ
โอ้
ตีเป็น
โอ้ เป็นหนึ่ง น่ะ ลูกหลานเข้าใจจังซี่เนาะ
ถูก อย่าเป็น เข้าใจถูกแล้วนะ
โอ้ เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
แต่ว่าลูกหลานก็เลยว่าอยากมีอีกตัวหนึ่งมาประกบคู่กัน
คือปู่ถามเขาอยู่ ว่าเขาว่า เออ ยังบ่ให้มาเอาตัวเดียวนี่นะ
เอา
จะให้มา
หืม
เพราะว่ามันฮอดเวลาแล้วนี่
เออ มันสิได้ไปเตรียมตัวแล้วดิปู่ มันสิได้เตรียมตัวแล้วดิ
เออ
จะได้หาแล้วดิ
ใกล้เว้นแล้ว
จะได้เตรียมตัวหาแล้วดิปู่ เพราะว่ามอแล้ว สิได้ออกมาแล้วเนาะ ให้ปู่ดิ
นี่ละมันติดค้างคาหมากนี่นะ มันติดค้างคาหมากตัวนี้
คาหมากอันนี้เนาะปู่บาดนี่
คาหมาก มันจะได้ให้ค่าหมาก
เออ นั่นแล้ว
แฮงสิมาหลายคักปู่ แฮงสิมาหลายหมาก
มันจะได้ค่าหมาก
นั่นละ
วันที่ 1 นี่บ่ปู่ ค่าหมากสิได้หลาย
บ่เอาบ่นี่ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวเอาบ่ได้ละปู่
เอาบ่ได้แล้วปู่ เอาไป
ค่าหมากก็บ่ได้แล้วปู่
คือหาบน้ำนี่ละปู่ หาบข้างเดียวมันบ่ได้ บ่เกิงเนาะ คุก็ต้องมีสองหน่วย
ตึม ตึม
ตึม ตึม
โอ้
ตึมจังได๋ล่ะ
จะบอกไปก็กลัวจะบ่มักเว้ย
เอา
ตัวมันออกนั่นล่ะ
บ่แม่นว่าซั่นปู่
ตัวที่
บอกตัวใดก็ อยากให้บอกตัวที่เพิ่นออกรางวัลมา
พูดแล้ว
ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเนาะ มักบ่มักก็สุดแต่
อยากฟังบ่นี่
ปู่สิให้มา
สอเสือ
เอา
กับอัญญาใสนี่
สอเสือ สอเสืออยู่ข้างหน้า
สอเสือแล้วก็ตัวนี้อยู่ข้างหลัง
แม่นหยังเนี่ยเนาะบาดพี่น้อง สอเสือมีตัวหยังเนี่ย ฮะ
บ่ต้องแปล
สาม สี่ สอเสือ สี่
สี่ ปู่ทำสี่
สี่ 41
โอ้
41 โอ้ พี่น้อง
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับอีก
บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับ
พี่น้องฟังนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยให้เป็นแนวทางเนาะ เอาปู่ว่าย่านบ่มัก
อย่างเดียวเลยย่านจะบ่มักนำตัวหน้าเนี่ย แต่ตัวท้ายนี่ปะบ่ได้ปะบ่ได้เงินค่าหมาก เป็นห่วงค่า
คือยืนไว้เลยเนาะปู่เนาะ
ว่ายืนดิ ถ้าปู่ว่ายืนต้องยืนด้วย
ยืนไว้เลยตัว
ก็เมื่อก่อนก็บอกว่ามนต์มึงกึ่งอย่าทิ้ง
มนต์
เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวนี้อย่าทิ้ง แต่อยู่ข้างท้ายเขานี่
ครับผม
อย่าขยับไปไหน
อย่าขยับด้วยเนาะปู่
ห้ามขยับเขยื้อน คือยืนหลักไว้แล้วนะปู่เนาะ
ยืนไว้ละ
โอ้พี่น้องพี่น้องเนาะ แล้วก็
ตัวนี้เอาตัวนี้ใส่เลย
ครับผม
มันจะได้ค่ามาก
บ่ต้องขยับเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง
อันนี้เมืองล่างเนอะนี่เมืองล่างเนอะ
เบื้องล่างนะครับเด้อ โอ้ เอาพี่น้องเด้อ โตข้างหน้าเอาสอเสือมาใส่ให้สมบูรณ์เนาะ แล้วก็
เขียนสอเสือ
ครับ
แล้วก็ขีดไว้เนี่ย อย่าว่าทับเนอะขีดไว้ซื่อๆ
โอ้ขีดไว้
ขีดไว้
ตรงดิ่งเลย
ตรงดิ่งเลย
ไม่ต้องขยับด้วย ครับผมเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อได้ยินคักพอเนาะอันนี้ก็คือเบื้องล่าง
เบื้องล่าง
ข้างเทิงก็ยังอย่างเก่านี่นะนี่
ทั้งเทิงก็ยังกลมๆคือเก่า
มนต์มึงกึ่งอยู่
มนต์มึงกึ่งคือเก่า ตัวเก่าที่ปู่ให้มาต่อตองวดเนาะ
ทิมบ่ได้
ตำเลยตำป๊อก
ตามโป๊กเลย
อย่าไปไหน
โอ้พี่น้องตัวให้มาต่อกองวดเด้อก็ยังที่ปู่เนี่ยว่ากลมๆเนาะ ก็ยังอยู่คือเก่า
อยู่คือเก่า
เอาสมบูรณ์พี่น้องไปหา
แล้วก็มนต์มึงกึ่งนี่จะอยู่กลางอย่างเดิมนะเนี่ย
อยู่ตรงกลางพร้อมนะปู่
อย่าเคลื่อนอย่าย้าย
อยู่ตรงกลางพร้อม เอาครับผมเนาะขอให้มีโชคมีชัยเด้อลูกศิษย์ลูกหา FC เนาะที่เข้ามารับชมรับฟังเพิ่น
ที่ติดตามปู่ฤาษี
ติดตามปู่ฤาษีเนาะ
ลมไว้
อย่าปิดอย่าบัง
นี่แหละที่บอกว่ามันมาอยู่ตรงกลางนี่
มาอยู่กลาง
ปู่บอกให้เราเลยพอเรารับปุ๊บบอกว่ามันจะมีศูนย์มาเนอะมัน มันมาศูนย์อยู่ตรงกลางนี่
เอาจัดละพี่น้องเนาะฝากไว้ครับผม
อ้าวเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้อย่าทิ้ง
อันนี้อย่าทิ้ง
อย่าทิ้งทิ้งแล้วก็จะหาไว้ ไว
เอ
ไวไว
อ <laughs> เออหน้าหนาวสิมาเยือนทั้งทีเลย
จาน ปีจานบอกก็กลมๆ
กลมๆ
เออ
กลม
นี่แหละงนมึงกึ่งนี่แหละ
อืม ครับผมเนาะ เอาตามนั้นเด้อ
เอา สุขกายเย็นใจสุขเงินสุขทองสุขเหลืองอารามงามดังวงพระจันทร์ อยู่ข้างเทิงฟากฟ้า สุลาลัย สวรรค์วิมานเมืองแมนอยู่ไม่ไกลสวรรค์อยู่มนมึงกึ่ง
อืม
สวรรค์อยู่มนเมืองกึ่ง
อืมสาธุสาธุคุรับผม
สาธ สาธุสาธุสาธุ ได้คักแล้วพี่น้อง FC คักเลยพ่อ
ว่าจังไดบัดนี้
คือเก่า
ฮะ
อืม
30241
เอาพี่น้องชัดเจนแล้วเนาะชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเด้อ
อืม
ชัดเจนไปเนาะ
ชัดเจนแล้วยัง
จัง มาจังไดบัดนี้
เอา
ยังเก่าอยู่
ครับผม
อืม
สามตัวบนยังยืนยันคือเก่า
แม่น
ศูนย์อยู่กลางม่นมันกึ่งอยู่กลางเนาะ ปูไหมาต่อต่องวดก็คือ302อย่าถิ่มแท้ๆเนาะสำหรับเบื้องล่าง พึ่งไหมา เด้อพี่น้องเด้อกับหนึ่ง
อ่า
ยืนอยู่หลักหน่วย
แม่น
ครับผมแล้วก็สอเสือ อยู่หลักสิบ
ค่ะ
แต่สู้มือขึ้น4 นิ้ว
ชูมือขึ้น4 นิ้ว
ก็สรุปว่าเป็น41 เนาะตามนั้นตัว3กับบ่แมนไอ้มินคือว่าเป็น3บ่แมน
อ่า
เนาะเป็น4เนาะพี่น้องชัดเจนว่าปูชูมือ4
อ่า สี่นะคะ
นิ้ว
4 นิ้ว
ครับผม บ้านนี้4 นิ้วนี่ติ สิขี่ชูมืออยู่ล่ะเหรอ
โอ้ ได้ล่ะ
หืม
อืม
ขี่ชูมือ
เอา
ก็ได้มาเช็ด
ชูมือ
นี่บ่
ยัง อืม
ขี่ชูมืออยู่
เอา บ่ฝันเลยบ่
หืม
ฝันอยู่ ถ้ามหาเฮงฝันนี่จะเข้าโป๊ะ รถคันนี้
บ่ฝันโปะฝันอยู่แต่ไม่คนละตัวเลย
เว้าเรื่องฝันบาดนี้
อันปู่ฤาษีจะถามติอันปู่ฤาษีจะถาม
คันว่าว่าสิ เว้าเรื่องฝันได้พี่น้องเด้อสิเว้าสู่ฟังบาดนี้
เออ